เอาดาวคะนองครับดาวคะนอง ขึ้นรถเลยครับพระราม3ครับ รถเสียออกกันนะครับเด้อ พระราม3ครับพระราม3ครับดาวคะนองครับดาวคะนองขึ้นได้ครับ
อัน โชเฟอร์
ครับ
อัน ไปใช้นี่ไปชาช่างเช่าวะ
อันจะไปสาช่างเช่า
เออไปอยู่บ่
โอ้ย บ่แม่นครับรถคันนี้ไปดาวคะนองครับไปพระราม3ครับ
เอา
สิไปชาเชิงเช่ากับพุ่นเด้อครับเด้อ รถปอด2ครับจอดที่พุ่น
รถป.2
งาน
โอ้ยแค่ค่อยไปป.2จังไหนก็จบม.3เนาะ
มันบ่ได้เกี่ยวกับอันจบม.2 ม.3ดอกครับอันนี้หมายถึงป้ายรถครับ อันคิวรถป.2มันจะไปฉะเชิงเทรา
โอ
อันนี้ไม่ได้ไปครับ
้ มันเขียนว่าป.2ติ
ป.2ครับคุณครับจอดที่บนข้างกอไผ่พุ่นนะครับเด้อ
พูดบ่
เออ
โอ้ย ฉะเชิงเทราเด้
ฉะเชิงเทราหั่นละ
โอ้โอ้โอ้ก็จันเอ้ยไปคนได้ชนะ
นายน้องมีฉะเชิงเทราบัดนี้ เอาดาวคะนองครับดาวคะนอง ขึ้นรถเลยครับพระราม3ครับ เอา ที่ไปแท้ครับ
สิไปดาวอังคาร
ดาวอังคาร
แม่นแล้ว
ห่วย ไปยังดาวอังคาร
สิไปเที่ยว
โอ้ อัน รถคันนี้ไม่ได้ไปดาวอังคารครับ
ไปไสซั่น
จะไปดาวคะนองครับ ไปยังบ่ดาวคะนอง
บ่
บ่ไปลงครับ
ลงสันเฮา
โอ้ยมาแต่ใส่นอบัดนี้นอ สิไปดาวอังคารพะนะ